ทำไมไม่แต่งตัวมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้จอยด้วยเลยไป
นั่น
ทำหน้ามา
ทำไมมาทำพรมวันเปิดวง
ทำตั้งแต่วันที่ 1แล้วครับใช่
เอาเหรอ วันนี้มันเที่ยวไหน
วันที่ 4 <laughs> ครับผม โอ้ยอยากกินด้วยยังเลยอ่ะ
กินได้เหรอ
กินไม่ได้
เดี๋ยววัน
นะครับ สวัสดีครับ แฟนเพจหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ สุขุสุขคนนะครับ ตอนนี้นะครับผมหนางานนะครับ เตรียมพร้อมที่สิต้อนรับพี่น้องนะครับ ผมที่มาให้กำลังใจนะครับ ที่งานซานเล้าบันเทิงศิลป์แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมหน้างานเต็มไปด้วยร้านค้าร้านขายนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินมากมายเลยนะครับ พี่น้องนะครับผม แล้วก็นะครับผมตอนนี้นะครับ พี่น้องสามารถมาจับจองนะครับหน้าเวทีหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ใดนะครับ มาปูสาดปูเสื้อนะครับ พี่น้องวันเปิดฤดูกาลซานเล้าบันเทิงศิลป์ฤดูกาลปีที่ 4นะครับ <laughs> อาสามาจองแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ FC ซานเล้าบันเทิงศิลป์ทุกคนนะครับ ผมมื้อนี้นะครับ พี่น้องนะครับผู้ใดบ่ได้สะดวกเดินทางมาสามารถชมออนไลน์ได้นะครับ บัตรกลุ่มปิดราคา129คะแนนนะครับแอดมินปักหมุดไว้เรียบร้อยนะครับ ผม นี่ครับพี่น้องของกินนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับ ผมเบนทาโก ย่ำนะครับ ผมแล้วก็จะเป็นมีของทอดก๋วยเตี๋ยวมากมายเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ทางเข้านะครับ ผมเป็นทางเกาะกลางบ้านอ้นนะครับ อำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันเปิดฤดูกาลซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีที่ 4นะครับ ผมนำทีมงานโดยบูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ พี่น้องมือขึ้นนะครับซ้อมนะครับ ผมมือขึ้นสอดแจกนะครับ พี่น้องอยากให้พี่น้องมาเบิงนะครับ กับการแสดงคอนเสิร์ตนะครับฤดูกาลปีที่ 4ของเฮานะครับ ผมซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ พี่น้องเดินทางเข้ามาในงานแล้วนะครับ พี่น้องก็สิได้พบนะครับ เวทีนะครับสองเวทีนะครับ เวทีแรกนะครับจะเป็นเวทีหมอลำซิ่งนะครับ พี่น้องเริ่มตั้งแต่2 ทุ่มนะครับ ผมหรือ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ผมหรืออาจสิเร็วกว่านั้นนะครับ พี่น้องนะครับผู้ใดอยากมามวนมาซืนก่อนนะครับ สามารถมามวนมาซืนได้เลยนะครับ ผมที่ เวทีหมอลำซิ่งนะครับ ผม โฮมอยออนทัวร์ของเรานะครับ พี่น้องหมอลำซิ่งของเฮานะครับ เต้ยจะเต้ต่อแรกเลยครับ พี่น้องนะครับกำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับน้องแดนเซอร์ก็มาเตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเรานะครับ จะเป็นบูธนะครับบิงโกสตาร์นะครับ ผมสปอนเซอร์นะครับ ผมอาหารน้องหมาและน้องแมวนะครับ อาหารน้องหมาน้องแมวที่ดีต่อสุขภาพ กับ สัตว์ที่เรารักด้วยนะครับ ผมมีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับเพราะว่าสิเป็นวงล้อนะครับ หรืออาจจะมีของแจกที่บูธนะครับที่น้องสามารถเข้ามาแวะนะครับ เบิงนะครับ สินค้านะครับ หลากหลายอย่างนะครับ มีอาหารน้องหมาและน้องแมวนะครับ มีหลากหลายรสชาตินะครับ พี่น้อง นะครับ พี่น้องสามารถเข้ามาเลือกส้มได้นะครับ เอาไปฝากน้องหมาและน้องแมวที่บ้านได้นะครับบิงโกสตาร์ของเรานะครับ นี่ครับพี่น้องบูธอยู่เดินทางเข้ามานะครับบูธจะอยู่ซ้ายมือนะครับเต็นท์สีแดงนะครับพี่น้อง นะครับอย่าลืมแวะมาเล่นเกมกิจกรรมของเขานะครับเพราะว่าบูธมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นเวทีนะครับหมอลำซิ่งนะครับวันนี้มีทีมไลฟ์นะครับผมจากทีม <coughs> วันนี้ทีมไลฟ์จากทีมไหนครับ นะครับผมดอกแสวงคนเดิมนะครับ ผมมื่อนี้ไล่ตั้งแต่หมอลำซิ่งเลยไหมครับไอ้ ไล่หมอลำซิ่งแล้วมันบ่ครับ บาสนะครับแล้วก็นะครับคอนเสิร์ตวงใหญ่นะครับผมเริ่มตั้งแต่ 21 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนหอดสอดแจงจางฟางครับพี่น้องนะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับผมหนางานของเฮานะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อกลุ่มปิดนะครับซื้อตอนนี้ยังทันนะครับพี่น้องแอดมินกำลังไล่ตอบนะครับผมขอความนะครับ เนี่ยพี่น้องเวทีหมอลำซิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังเซตระบบจ้าเอ๋เจอใครอีกแล้ว
หมอลำไหนแล้วเจ้าไม่เอามา
เอา <laughs> ขึ้นเองเลยป่ะครับเนี่ย นะครับหมอลำซิ่งจะขึ้นแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม เผื่ออะไรว่าท่านมานะครับฝากมาตอนนี้นะครับแล้วก็คอนเสิร์ตวงใหญ่ของเรานะครับก็คือซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง เริ่ม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ อันนี้เป็น เวทีหมอลำซิ่งนะครับพี่น้องมวลซืนนะครับพี่น้องเดินทางเขามานะครับปากทางเขานะครับผมบ้านอ้นนะครับก็กลางบ้านอ้นพี่น้องก็สิเห็นเวทีนะครับหมอลำซิ่งก่อนเลยนะครับแล้วก็บูธบิงโกสตาร์นะครับสปอนเซอร์สนับสนุนของเราในฤดูกาลนี้นะครับผมแล้วก็น้ำปลาตาคนแบกกุ้งนะครับพี่น้องนะครับผมอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสำหรับบันเทิงศิลป์นะครับ เอาเดี๋ยวไปเบื้องหน้าเวทีนะครับมีผู้ใดมาจับจองแล้วนะครับผม ใครไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์หน้าไลฟ์สดนะครับพี่น้องสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับหรือทักไปในเพจซาร่าออนไลน์นะครับซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับราคา129คะแนนนะครับ129คะแนนบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับพี่น้องนะครับผมนี่พี่น้องก็มาจองสาจองเสื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ ผู้ใดมาสาบ่ได้นั่งสาดนะครับ สิบอก <laughs> นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มามอบให้นะครับกับทีมงานซาร่าบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง นี่ครับ มี มากมายนะครับผม นะครับเวทีระบบเข้ากับเซตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นครอบครัวหัวใจสีเขียวนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับตอนนี้เวทีเราก็เซตระบบเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม ทำการแสดง 21 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเมื่อนี้เฮามี2เวทีประชันกันเลยครับพี่น้อง มีทั้งหมอลำซิ่งแล้วก็ ซาร่าบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเบื้องหลังเวทีนะครับ สวัสดีครับนะครับผมแม่มากกันแล้วครับพี่น้องกำลังใจนะครับผมทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับของเฮ้านะครับ นี่ครับ หลังเวทีนะครับพี่น้องเขามานะครับพี่น้องก็สิเห็น นะครับ ตอนนี้เราเดนเซอร์กำลังเตรียมจัดเตรียมนะครับสถานที่ต่างๆนะครับ พี่น้องหลังเวทีของเฮา ปะ พี่บูจะขึ้นลำซิ่งนะ สิขึ้นเตยแล้ว
เออหนูไปใส่
ปะไปเป็นงูเนี่ย
ไปอย่าง
<laughs> เอาเหรอ ฮอน กำลังใจทีมงานทุกคนจ้าขอบคุณมากครับหน้างานบัตรการกุศล40 บาทนะครับผม
เลย หน้าเล่จืน
<laughs> นะครับบัตรการกุศล40 บาทนะครับพี่น้องนะครับถือว่าเราเข้าร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเพราะว่าเงินหน้างานนะครับผมเข้าสีร่วมทำบุญกับวัดนะครับเพื่อต่อเติมนะครับสิ่งขาดเหลือให้กับทางวัดนะครับพี่น้องมาเบิ่งหมอลำนะครับ ก็ได้ทำบุญด้วยนะครับผมได้มวลน้ำนะครับกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีนี้นะครับผม นะครับ นี่ฮะสิมาสอบถาม นะครับครูภูมิเจอกันอีกแล้วนะครับผมนี่ครับ ป้าเธอเตรียมพร้อมเอา สมุนหน่อยนะครับ เตรียมพร้อมนะครับวันนี้วันจริงแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับผม <laughs> นะครับมื้อนี้หมอลำสิ่งน้ำเด้ครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญครูภูมิไปด้วยนะฮะ แมนครับติดนะฮาน <laughs> นะครับพี่น้องพ่อกันนะฮานนะครับหมอลำสิ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวเขาเช็คซาวด์แตนบ่ายสามบ่ตึงตังตึงตัง ใช่ไหม นะครับ พี่น้องครับผู้ใดว่าเดี๋ยวเขากุ้มปิดนะครับผมโค้ดเขากุ้มปิดตอนนี้ได้เลยนะครับ ราคา129คะแนนนะครับผมสำหรับกลุ่มปิดของเรานะครับเบิงนะครับแต่เป็นที่แรกจนถึงเป็นที่สุดท้ายครับพี่น้องสอดแจงจางปางนะครับ นี่ครับพี่น้อง
เอาออกมามันจะออกมาเป็นยังไง
ตอนน้อง สาวบุรีรัมย์คนนางรอชื่อจอเคยเจอศรีสะเกษน้องงามทุกน้ำจำได้ เสมอถึงงานพระใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดอ่อนทุกคน
โอเคครับพี่น้องจังพอกันในไลฟ์สดนะครับผมนะครับ นี่ครับจังพอกันครับ